สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีกลุ่มทีเด็ดฟุตบอลมาแนะนำกลุ่มทีเด็ดบอลติดจอสำหรับคอบอลห้ามพลาด มีครบจบในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นไฮไลท์ฟุตบอล วิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอล แนวทางฟุตบอล พร้อมข่าวสารแบบครบถ้วน และยังมีเหล่าบรรดาเซียนบอลให้คำแนะนำพร้อมแจกทีเด็ดรายวันสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเข้ากลุ่ม ผมจะแปะช่องทางติดต่อใต้คำอธิบายไว้ให้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับช่องเฮียหมีบอลเด็ด วันนี้มาแต่งบอลสเต็ป 3 แต่ก่อนจะไปรับชมมาฟังกิจกรรมดีๆ กันก่อน กิจกรรมพิเศษแจกเสื้อฟุตบอลวินเทจสุด limited เพียงแค่ร่วมเป็นสมาชิกก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเสื้อฟุตบอลสปอร์ต 7M อย่าพลาดกิจกรรมดีๆ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ID Line @sport7m หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับ มาครับวันนี้มาแต่งบอลสเต็ป 3 มาเริ่มกันที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้ล่าสุดสเปอร์เปิดบ้านชนะเบอร์ลี่2-1 สำหรับผลงาน 5 นัดหลังสุดชนะ 1 แพ้ถึง 4 เรียกได้ว่าเละเทะอย่างว่าสเปอร์ต้องเจอโปรแกรมสุดโหดติดต่อกัน ส่วนทางฝั่งแมนซิตี้ผลงานไร้ที่ติ 5 นัดหลังสุดชนะติดต่อกัน และถล่มคู่แข่งไป 16 ประตู ในส่วนของการจัดทัพคาดว่าทางฝั่งสเปอร์จะมาในระบบ 4-2-3-1 ส่วนทางฝั่งแมนซิตี้จะมาในระบบ 3-2-4-1 มองจากภาพรวมแล้วทางฝั่งแมนซิตี้สถิติคมอยู่ฝ่ายเดียว ด้านสภาพความพร้อมก็ฟิตเต็มร้อยต่างจากสเปอร์ไม่ว่าจะผลงานหรือสภาพความพร้อมของทีมในด้านการจัดทัพที่มีตัวเจ็บเต็มทีมเรทเปิดมา 1 ลูก แนะนำวางฝั่งแมนซิตี้ฟันทิ้งแมนซิตี้ชนะ2-0 เรอัลมาดริดพบกับอาลาเบสเจ้าถิ่นเรอัลมาดริดล่าสุดบุกถล่มกรานาดา4-0 สำหรับผลงาน 5 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 ส่วนทางฝั่งอาลาเบสล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับคิโรนา2-2 5 นัดหลังสุดทำได้ดีชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ในส่วนของการจัดทัพทางฝั่งเจ้าถิ่นเรอัลมาดริดจะมาในระบบ 4-3-1-2 ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอาลาเบสจะมาในระบบ 4-3-3 เรอัลมาดริดยังคงเร่งเครื่องต่อเนื่องอีกทั้งฟาดชัยในเบนาเบลถึง 11 ใน 12 นัดที่ผ่านมากระทุ้งรวม 19 ประตูเสียแค่ 4 ส่วนอาลาเบสก็เล่นกันอย่างมั่นใจเพราะรอดจากโซนตกชั้นส่งผลให้ฟอร์มแจ่มเก็บชัย 3 จาก 4 นัดหลังสุดแต่ทว่าผลงานนอกบ้านย่ำแย่แพ้ถึง 3 จาก 4 เกมหลังสุดไม่สามารถทำประตูได้เสียไป 5 ประตูเรทเปิดมา 1.5 ยังคงเชื่อว่าราชันชุดขาวจะยังบุกอย่างต่อเนื่องแนะนำใส่สูงฟันทิ้งเรอัลมาดริดชนะ 3-1 คิโรนาพบบียาเรอันคิโรนาล่าสุดบุกเสมอกับอาลาเบส 2-2 5 นัดหลังสุดดูดีชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ส่วนทางฝั่งบียาเรอันล่าสุดเปิดบ้านคว้าชัยเหนือเซบียา 3-2 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ในส่วนของการจัดทัพทางฝั่งคิโรนาจะมาในระบบ 4-5-1 ส่วนทางฝั่งบียาเรอันจะมาในระบบ 4-4-2 เกมนี้สูสีทั้งสองทีมต้องเล่นเพื่อเป้าหมายของตัวเองโดยทางฝั่งคิโรนามองถึง 3 คะแนนเพื่อแย่งรองแชมป์กับบาร์เซโลนาส่วนทางฝั่งบียาเรอันก็หวังเกาะ 1 ใน 8 เพื่อลุ้นตั๋วยูโรปาคอนเฟอเรนซ์เรทเปิดมาทางฝั่งเจ้าถิ่น 1 ลูกแนะนำรองฝั่งบียาเรอันปักธงเสมอกันไป 1-1 อย่าลืมนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจเข้าร่วมกลุ่มสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ID Line @sport7m ได้เลยนะครับ